ข้อเก้านะครับข้อเก้าครับ สอง z บวกหนึ่งส่วนสอง คูณกับ z อยู่ข้างนอก เท่ากับ z อีกนะครับ คูณกับ z อีกทำยังไงข้อนี้ นะครับทำไง ปรับรูปก่อนไหม z คูณก้อนนี้ นะครับเท่ากับ z นะครับเท่ากับ z ก้อนนี้เป็นหนึ่งเลยไหมเนี่ย นะครับนี่คิดเล่นๆนะครับ เพราะว่า z คูณก้อนนี้ นะครับเท่ากับ z ก้อนนี้ถ้าเป็นเลขหนึ่ง สมการจะเกิดเป็นแบบนี้ได้ไหมลองบวกหนึ่งส่วนสองเท่ากับหนึ่งนะครับ ได้ไหม นะครับก็ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีว่าทำนี้ได้ไหมนะครับก็ ถ้า z เป็นศูนย์น่ะ นะครับมันจะเท่ากันเลยมันคำตอบนึงนะ z น่าจะเป็นศูนย์ข้อนี้ครับ ใช่ไหมถ้าเราคิดนะครับ นี่เราเราวิเคราะห์นะ แล้วก็อีกคำตอบนึงก็คือตรงนี้ต้องเป็นเลขหนึ่ง หรือเปล่านะครับ นะสองค่า ถ้าคิดแบบเร็วๆนะนะครับตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เราลองแอบตรงนี้นะ สอง z เท่ากับอันนี้ก็คือย้ายข้างมาฝั่งนี้นะครับก็คือหนึ่งส่วนสองนะครับ z เพราะว่าหนึ่งลบครึ่งก็คือหนึ่งส่วนสอง นะครับอันนี้ย้ายไปไว้ฝั่งนี้ครับ จากคูณก็เป็นหาร z เท่ากับหนึ่งส่วนสี่คำตอบจะมีสองตัวนี้ได้ใช่ไหม นะหนึ่งส่วนสี่กับศูนย์ นะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันอีกทีนะครับ ถ้า z เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ ลองแทนค่าดู หนึ่งส่วนสี่อันนี้เป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่ง สองบวกหนึ่งสองคือหนึ่ง คูณหนึ่งส่วนสี่ เท่ากับหนึ่งส่วนสี่มันก็ใช่อ่ะนะครับ มันก็ใช่อ่ะมันน่าจะถูกอ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ว่าได้ไหมถ้าทำง่ายๆแบบนี้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีตรงๆก่อน วิธีตรงๆก็คือ ลุยนี่เข้ามาครับนะครับ แต่อันนี้เราแอบเห็นด้วยประสบการณ์นะครับเนี่ย คุณครูแอบเห็นด้วยประสบการณ์ว่า z คูณกับอะไรเนี่ยจะเป็น z ก้อนเนี้ย มันต้องเป็นเลขหนึ่งอะนะครับก็เลยจับมันเท่ากับหนึ่ง และอีกตัวหนึ่ง นี่ที่แน่ๆเลยว่าทำให้สมสมการเป็นจริงเนี่ยก็คือ z เป็นศูนย์ นะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์คูณ อะไรก็ช่างมันเป็นศูนย์และ z ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ ศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับอีกตัวนึงน่าจะเป็นอันนี้นะครับอันนี้ ลองลองใช้ประสบการณ์ดูก็จะเกิดเป็นอันนี้แต่ถ้า เราจะมาเช็คว่า ว่ามันจะเป็นจริงไหมอะนะครับเราก็ต้องใช้วิธีตรงๆของเรา นะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปว่าถ้าเราใช้เร็วๆแบบนี้ได้ไหมนะครับ ก็ก็คูณเข้าไปครับก็เป็น นะครับ สอง แซด กำลังสองนะครับแล้วก็เป็นบวกด้วย z ส่วนสอง เท่ากับ z ลักษณะนี้ครับ นะฮะลักษณะนี้ครับแล้วก็มันเป็นเศษส่วนนะเกิดขึ้นนะ นะครับเอาสองคูณตลอดนะครับก็เป็น สี่ แซด กำลังสอง บวกด้วย z นะครับเท่ากับ สอง แซด ย้ายมาไว้ฝั่งนี้นะครับ สี่ แซด กำลังสอง ลบ สอง แซด บวก z เท่ากับศูนย์ พจน์ตัวเลขไม่มีเลย จะเป็น สี่ แซด กำลังสอง นะครับอันนี้ก็จะเป็น ลบด้วยเท่าไหร่ <coughs> นะครับลบด้วยเท่าไหร่ลบด้วย อันนี้สองลบสองบวกหนึ่งก็คือลบหนึ่งนะครับก็คือลบ z เท่ากับศูนย์อ่ะ ลักษณะนี้จะเห็นจะเห็นว่า มีพจน์กำลังสองพจน์ตัวเลขไม่มีนะครับ นะครับก็ดึงตัวร่วมนะครับ นะครับก็เป็น สี่ สี่ แซด ลบหนึ่งถูกไหมนะครับอันนี้คือดึง z ออกมานะครับตัวร่วมคือ z เท่ากับศูนย์เรียบร้อยนะครับครูถูกแน่นอนนะครับลักษณะนี้ครับก็จะเป็น z เท่ากับศูนย์หรือ นะครับ สี่ แซด ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ครับ สี่ แซด เท่ากับหนึ่ง z เท่ากับ เท่ากับหนึ่งส่วนสี่โอเคนะครับ เนี่ยครับสองตัวนี้นะครับเรียบร้อย นะครับอันนี้คือกรณีที่ ความจริงในข้อนี้นะครับเราจะไปใช้สูตรเนี่ยครับมันจะ มันจะเหมือนกับอ้อมๆนิดนึง นะครับเพราะว่ามันมีวิธีที่เร็วกว่านี้โดยไม่ต้องใช้สูตรนะนะครับ คือกรณีถ้ามันถ้ามันไม่มีพจน์ตัวเลขเลยเนี่ยครับมาตรงนี้ครับเราจะสรุปว่าดึงตัวร่วมมันจะเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับ นะครับเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับแต่นี้ถ้าเขาบังคับให้ใช้สูตรนะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับที่เราคิดตั้งแต่แรกแล้ว เห็นไหมครับนี่ครับ เพราะนั้นทุก นี่ครับบางคนบอกไม่ต้องเป็นสมการกำลังสองก็ได้นะครับนี่ครับต้องคิดลักษณะแบบนี้ต้องมองภาพให้ออก นะครับ ครูอธิบายไว้แล้วนะครับว่าจะมาตรงนี้อย่างไรนะครับตอนก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือถ้าถ้าใช้สูตรนะครับ นะครับ คือถ้านักเรียนรู้หลายๆวิธีเนี่ยนักเรียนจะสรุปได้เองนะครับว่า ตอน ความรู้ที่แท้จริงถ้าเราเอาไปใช้ตอนที่ในในอนาคตถ้ามุดนักเรียนจะเรียนม.ปลายนะครับตรงนี้จะเอาไปใช้ พอไปใช้ปุ๊บนะเขาจะไม่ย้อนถามเลยนะว่านักเรียนทำได้หรือเปล่านะมันเป็นพื้นฐานที่ต้องทำให้ได้อยู่แล้ว นะครับแล้วแล้วนักเรียนก็จะรู้ว่าวิธีที่ควรจะจำไม่มากที่สุดเนี่ยก็คือพวกแยกสามพจน์สองเล็บพวกดึงตัวร่วมพวกนี้นะครับทำเร็วๆพวกนี้ ส่วนการใช้สูตรนะมันเป็นวิธีสุดท้ายของการพิจารณาว่าข้อนี้ทำถ้ามุดทำ ตัวเลขเยอะแล้วก็มันก็นึกสามพจน์สองเล็บไม่ได้นะครับมันก็จะมีอีกเรื่องนึงก็คือสูตร นะครับสูตร บวกลบ b square ลบ ลบ สี่ เอ ซี หารด้วย สอง เอ นี่คือค่า x นะครับ <coughs> ตอนนี้ลบ b นะลบ b ครับลบ b a b b คือหนึ่งใช้สูตรก็เริ่มจากตรงนี้นะนะครับ ตรงนี้ก็คือ a เท่ากับสี่ b เท่ากับลบหนึ่งส่วน c เท่ากับศูนย์น่ะ ถ้า c เป็นศูนย์ก็ให้ดึงตัวร่วมจบแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ ถ้า c เป็นศูนย์ก็ดึงตัวร่วมมันไม่ไม่ไม่ต้องเข้าสูตรก็ได้นะครับ ถ้า c เป็นศูนย์ก็ดึงตัวร่วมเพราะนั้นตรงนี้ c เป็นศูนย์ตรงนี้ก็จะหายไปเลย จะเหลือเฉพาะ b กำลังสองนะครับ นะครับ ตรงนี้มาเลยนะก็ ก็เป็นลบ b ก็คือลบหนึ่งก็คือหนึ่งบวกลบ นะครับ b กำลังสองก็คือหนึ่งส่วนกับ สอง เอ สอง เอ ก็คือสี่ ก็คือแปด สองคูณ a คือ สี่ สี่ สอง แปดก็คือแปดถูกไหมครับ แปดก็เท่ากับ <coughs> ก็เท่ากับ หนึ่ง ตัวนี้รูทรูทหนึ่งคือหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งบวกหนึ่ง ส่วนแปด ก็คือสองส่วน แปดก็คือหนึ่งส่วนสี่ตัวนี้ตัวแรกนะครับตัวที่สองคือหนึ่งลบหนึ่งส่วนแปด หนึ่งลบหนึ่งคือศูนย์ ศูนย์ส่วนแปดก็คือศูนย์โอเคนะครับ มันก็บังคับออกมาเลยสองตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นวิธีแรกมันจะฝึกความคิดหน่อยนะฮะฝึกความคิดหน่อย นะครับ แต่อันเนี้ยมันจะเทพกว่า นะครับเรียกว่าเทพกว่านะครับใครอยากเป็นเทพต้องฝึกนะสมการพวกนี้ครับฝึกคิดครับ โอเคครับข้อนี้เป็นข้อที่ดีข้อหนึ่งเลยนะครับทำให้เราพิจารณาได้หลายวิธีเลย ถ้าใครจะแก้สมการด้วยมองภาพแบบละเอียดและแตกแบบนี้ครับต้องต้องมองแล้วทำได้หลายๆวิธีนักเรียนจะเห็นว่านักเรียนก็จะ เลือกวิธีที่เร็วที่สุดสำหรับตัวเองนะครับ สนุกสมการครับ